เอาละค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการตุตันเกิดมาลุยรายการที่จะแนะนำสาระดีๆเกี่ยวกับนักเรียนไทยในอียิปต์และการทำงานของสมาคมนักเรียนไทยในกรุงไคโรนะคะ
ไปไหนเนี่ยไปไหน
ตอนนี้
ยัง
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ไฮยาซาดีนะคะ ในโครงการแนะแนวเพื่อพัฒนาการศึกษาจากใจรุ่นพี่สู่รุ่นน้องนะคะ แล้วก็วันนี้มีพิธีกรรับเชิญที่จะมาร่วมสัมภาษณ์น้องๆกับพวกเราด้วยค่ะ Ladies and gentlemen, please welcome นายวิรัตถิ่นเกาะยาวค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับผม
แนะนำตัวอีกทีหนึ่ง
เออผมชื่อวิรัตถิ่นเกาะยาวครับ
ชื่อเล่นชื่อว่าอะไรคะ
แบนหานครับ
แม่นานนะคะ เอาละค่ะ วันนี้เราจะขอรบกวนแม่นานนะคะ ช่วยมาสัมภาษณ์น้องๆกับพวกเราหน่อย
อ๋อได้ครับได้ครับ
อยากถามแม่นานว่าจุดประสงค์ของการจัดงานนี้เพื่ออะไรคะ
เอ่ออยากให้น้องๆได้รู้จักกันนะครับ
นะคะ สิ่งแรกที่จะได้ก็คือน้องๆได้เพื่อนแน่นอน
ครับผม ใช่ครับ
วันนี้เราจะไปถามน้องๆว่าเห็นอียิปต์ครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้าง อยากถามแม่นานว่าเห็นครั้งแรกรู้สึกยังไงบ้างอียิปต์
อัมบิเลมากเลยครับ
เอาพี่เลยคืออะไรคะพี่
เออเป็นยังไงบ้างสบายดีไหมประมาณนั้นนะครับ
อ๋องั้นขอสามคำให้กับอียิปต์ดีกว่า
กินอยู่คือครับ
วันนี้มีกิจกรรมอะไรบ้างคะแม่นาน นอกจากจะมีการรับน้องแล้วมีอะไรอีก
อ๋อวันเออวันนี้นะครับมีการเอ่อขายเอ่อร้านต่างๆนะครับขายอาหาร
ค่ะจากทุกชมรมเลย
อ่าใช่ครับ
กี่ชมรมได้คะประมาณสิบเอ็ดชมรมหรือเปล่า
ประมาณนั้นเลยครับประมาณนั้น
ประมาณนั้นนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราไปบุกร้านอาหารกันดีกว่าค่ะว่ามีกี่ร้านและมีอะไรบ้างเท่าไหร่ไปค่ะไปกันเลยไปหนานนำทางเลยค่ะ
ครับผม ครับผมเอ่อชมรมแรกนะครับเอ่ออยากอยากจะให้นะครับท่านลิ้มรสเอ่อไส้กรอกข้าวนะครับชมรมนี้แซ่บมากนะครับผมเออลองเออลองมาดูกันนะครับ
โอเค
ครับผม
อันนี้คือเจ้าของร้านอยู่ไหนเอ่ย
เออเจ้าของร้านครับเจ้าของร้านครับ
ค่ะ ครับผม วันนี้ขายอะไรคะเนี่ย
ไส้กรอกข้าวครับ
ไส้กรอกข้าวราคาเท่าไหร่คะ
ลูกละห้าปอนด์
โอละห้าปอนด์จากชมรมดิดวานนะคะ
เออรสชาติโอเคไหมครับวันวันวันนี้มั่นมากไหมครับผม
โอ้พูดไปหาว่าคุยลองชิมเองแล้วกัน
นี่ครับ
ให้ฟรีหรือเปล่า ให้ชิม
<laughs>
เราขายลูกละห้าร้อยปอนด์หากว่าคุณโทรมาตอนนี้เราจะให้คุณทันทีในราคาห้าปอนด์
โอ้โห
เออ
มีโปรโมชั่นนะคะ ต้องรีบโทรกันมา
นี่ อะไรครับเออเออเจ้าของร้านครับอยากจะให้เออบอกความความรู้สึกเออขอสามคำครับวันวันวันนี้ยังไงบ้างครับ
ขอสามคำให้กับงานวันนี้หน่อย
สนุกมาก
สนุกไหมร้านต่อไปก็คือร้านอะไรคะแม่นั้น
ครับ
เออร้านนี้นะครับเอออยากจะให้แนะนำของเออร้านมัจลิสครับขายเออก๋วยจั๊บนะครับแล้วก็โรตีครับผม
ก๋วยจั๊บ ค่ะไปดูกันดีกว่าค่ะว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างก๋วยจั๊บของเราเชิญเลยค่ะเอาค่ะไปก่อนเจ้าของร้านอยู่ไหนเอ่ยเจ้าของร้านเชิญนิดนึงค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อสลิมาค่ะ
วันนี้ขายอะไรบ้างคะเนี่ย
วันนี้ก็ชมรมมัจจรินนะคะขายสามอย่างค่ะ โรตีโรตีเซ็กซี่
ค่ะ
ค่ะโรตีเซ็กซี่ค่ะ แล้วก็ชาชัก แล้วก็ก๋วยจั๊บโลโซค่ะ
โอ้มั่นใจแค่ไหนว่าจะต้องอร่อยติดใจ
มั่นใจมากค่ะต้องอร่อยแน่ๆค่ะไม่งั้นไม่กล้าขายค่ะ
โอเคงั้นขอถาม
ยังไงบ้างครับเออในงานวันนี้ครับผม
ค่ะ
ก็ดีค่ะทำให้แบบว่าหลาย ๆ ชมรมเนี่ยได้มาเจอกันแล้วก็มาทำความรู้จักกันเพื่อนใหม่ ๆ ที่เนี่ยค่ะ
เห็นด้วยหรือเปล่าที่มีงานวันนี้ขึ้นมา
ก็เห็นด้วยนะคะดีค่ะ
โอเคงั้นขอสามคำเป็นงานวันนี้หน่อยสามคำเหรอคะไม่ต้องเครียดค่ะสามคำเอง
ขอสามคำค่ะ ให้กับงานนี้หน่อย
คิดไม่ทันนะคะคิดไม่ทันคิดไม่ทัน
สามคำคิดไม่ทันจริง
คิดไม่ทันโอเคค่ะ
ครับร้านต่อไปนะครับเอออยากจะเสนอไก่ม้วนนะครับของ
ค่ะชมรมอะไรคะ
ชุมชนก่อนครับผม
อุปกรณ์ไก่งวงไหนเจ้าของร้านเชิญสัมภาษณ์หน่อยนี่โอเคชื่ออะไรคะ
ครับสวัสดีครับชุกลี่สวัสดีครับ
ค่ะวันนี้ขายได้บ้าง
เอ่อวันนี้มาขายไก่ม้วนกับเอ่อสามเหลี่ยมทองคำนะครับ
ไก่งวงมั่นใจแค่ไหนนะคะว่าจะอร่อยติดใจน้องๆ
เอ่ออันนี้ผมก็ไม่ทราบแต่ต้องลองชิมดูก่อนนะครับแล้วจะรู้ว่าติดใจ
โอเค
แล้วเออรู้สึกยังไงบ้างครับกับงานในวันนี้
เอ่อก็ก็ผมก็เคยผ่านมานะครับร้านรับน้อง <laughs> ก็ การนี้ก็คงเป็นความสนุกของของ
รู้สึกแค้นรุ่นพี่หรือเปล่าที่โดนรับน้อง
อ๋อผมก็คงผมได้ระบายกับรุ่นน้องไปแล้วล่ะครับ <laughs> ก็เลยไม่รู้สึกแค้นมากมายอะไร
อ๋อรู้สึกโล่งไปแล้วนะคะเห็นด้วยไหมคะที่มีการจัดงานรับน้องใหม่ขึ้นมา
ก็ดีนะครับจะได้สนิทสนมกันมากขึ้น
ค่ะงั้นขอสามคำให้กับงานวันนี้หน่อย
ทั้งรุ่นพี่และรุ่นน้อง ครับ
สามคำ
อ่า ว่า
สามคำค่ะ
สามคำเหรอครับ
ให้กับงานวันนี้ แต่ตอนนี้
ครับผมสำหรับร้านเอ่อต่อไปนะครับอยากจะให้เอ่อทุกท่านได้ชิมนะครับแล้วก็ได้ได้สัมผัสร้านนี้รู้สึกว่าเป็นแม่งานเลยครับผม
ค่ะ จากชมรมอะไรคะ
ชมรมเอ่อสุเหร่าเขียวครับ
โลเขียวไปดูกันเลยค่ะว่าเขาขายอะไรบ้างเชิญเจ้าของร้านก่อนดีกว่าอยู่ไหนเอ่ย
ครับผม เจ้าของร้านครับ มาครับเชิญครับผม
ครับผม
ครับผมมาลีครับ
พ่อค้าสุดแซ่บของเรา
สลามวะอะลัยกุมครับผมชื่ออาลีครับดีเยาะครับ
อาลีนะคะวันนี้ขายอะไรบ้าง
ครับ วันนี้มีขายไก่ย่างครับก็มีปีกไก่มีน่องไก่ย่างนะครับโครงไก่แล้วก็เนื้อล้วนครับผม
นี่ทำเองเลยหรือเปล่าคะเนี่ย
ทำเองครับเป็นเชฟครับผม
มั่นใจแค่ไหนว่าจะอร่อยติดใจน้องๆที่นี่
ก็เนี่ยจะหมดแล้วเนี่ยครับขายดีมากเลยครับผมก็ทำมาเกือบร้อยโลครับตอนนี้ก็เหลือประมาณสักสองสามขีดได้ครับ
ขายดีมากเลยนะ
รู้สึกยังไงบ้างครับเอ่อกับงานวันนี้ครับผม
รู้สึกดีใจมากครับผมที่ได้พี่ๆน้องๆมาพบปะสังสรรค์กันครับ มีความภาคภูมิใจมากนะครับที่ทางสมาคมแล้วก็ทางสถานทูตนะครับช่วยกัน จัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาครับผมมีความร่วมมือกัน
เห็นด้วยไหมคะเห็นด้วยไหมคะที่
เห็นด้วยครับที่ว่าปีหนึ่งนะครับเราจะได้มาพบหน้าเจอเจอกันนานๆทีครับผม
ค่ะ
ก็เป็น ดีเหมือนกันครับ
โอเคงั้นขอสามคำให้กับงานวันนี้ดีกว่า
ขอสามคำครับวันนี้ผมขายไก่นะครับก็
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ขอสามคำนะครับขอวันนี้ก็คืออ่าตูดไก่ย่างครับผม
ตูดไก่ย่าง
พูดไก่ย่าง
อ๋อกี่คำครับเนี่ย
ตูดไก่ย่างโอเค
ครับผมครับเอ่อท่านผู้ชมครับลองดูนะครับลักษณะของไก่ย่างนะครับดูแล้วรู้สึกว่าเนื้อนะครับนุ่มนิ่มนะครับน่ารับประทานสันมากเลยครับผม
เน้นๆเลย
เน้นๆครับดูพ่อค้าเป็นตัวอย่างนะครับ
ว่าเน้นๆครับ
ครับผมพ่อค้าแซ่บครับเหมือนกับไก่แซ่บเหมือนกันครับผม
อร่อยครับพ่อค้าอร่อยน่ากิน
<laughs> พ่อค้าอร่อยเหมือนไก่ครับ
น่ากินครับ
น่ากินครับครับผมครับผมเอ่อไม่ทราบว่าเอ่อร้านนี้ขายอะไรครับ
นี่ครับเป็นตัวแทนครับจากจากชมรมรถสลาครับขายปลาต้องโกแล้วก็ลูกชิ้นแล้วก็ อะไรนะ
เจ้าของร้านจะดูหรือเปล่า
สามสามเมนูด้วยกันครับ
สามเมนูนะคะมั่นใจแค่ไหนว่าจะติดใจน้องๆที่
ครับ วันนี้ก็ตั้งแต่ที่ผมมาแล้วก็ได้ได้ขายก็ประมาณ เจ็ดโมงเช้าถึงวันนี้ก็
ขายดิบขายดีนะคะ
ละ ดีมากครับตอนนี้ก็น้องๆนักศึกษาได้มาซื้อทุกๆคนเลยครับวันนี้ก็อัลฮัมดุลิลละห์
น้ำเททา
ขายดีขายดีมากนะครับวันนี้ครับ
เออไม่ทราบว่าเออ ปีเออปีนี้บังเออรับหน้าที่เป็นพ่อค้าแซ่บอย่างนี้หน้าเออหน้าที่อื่นด้วยครับ
ปีนี้รับหน้าที่เป็นพ่อค้าครับ ขอค่าเต็มที่เลยนะครับให้ช่วยช่วยน้องๆนักศึกษาและก็ในชมรมครับที่มาด้วยกันก็ให้น้องๆและก็ให้เพื่อนๆได้ทานปาท่องโก๋อร่อยอร่อยครับวันนี้ครับ
ครับ
ฝีมือนายกเองเลย
ครับ
โอ้โห เห็นด้วยไหมคะที่มีการจัดงานรับน้องใหม่ขึ้นมาทุกปีแบบนี้
เอ่อในใจในใจผมก็เต็มร้อยครับอยากให้มีทุกทุกปีครับเพราะว่าเป็นกิจกรรมดีๆและส่งเสริมให้น้องๆนักศึกษาและก็น้องใหม่แล้วก็ได้มีกิจกรรมดีๆเกิดขึ้นในกรุงไคโรและก็ในพื้นที่ที่เราอยู่ที่นี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับหลายตำแหน่งครับ
สุดยอดเลย งั้นขอสามคำให้กับงานวันนี้หน่อย
ก็คือของเอ่อชมรมเอ่อ เค
เอ็ม วี เค
อาร์ วี เค ของสิบเก้าครับผม
วันนี้เขาในเจ้าของร้านหาเจ้าของร้านก่อน
หาเจ้าของร้านครับน้องกระปุกครับ เอ่อเอ่อเอ่อเจ้าของร้านครับผม
ครับผม
อ๋อคนนี้ครับ
ครับผม
ครับเออชื่ออะไรครับ
ชื่ออาริฟีนครับ
วันนี้เอ่อรู้สึกยังไงบ้างครับกับเอ่องานรับน้องครับ
ถามว่าผมรู้สึกยังไง ตลอดระยะเวลาสี่ปีที่ผ่านมามันเป็นความปลาบปลื้มใจอย่างถึงขั้นที่สุด จนน้ำตาของผมเนี่ยเกือบจะไหลออกมา แต่เนื่องจากอากาศที่มันหนาวเย็นมากทำให้น้ำตาของผมเนี่ยมันแห้งอยู่ใน ต่อมน้ำตาที่ไม่สามารถจะกลั่นออกมาได้
นี่ครับผม
หมายความว่าไงคะแค้นรุ่นพี่ที่แกล้งเราหรือเปล่า
ผมไม่เคยผ่านกิจกรรมรับน้อง และไม่เคยผ่านบรรยากาศอย่างนี้มาก่อน เพราะงั้นผมรู้สึกปลาบปลื้มแทนน้องๆ ที่ต้องทรมานสาหัสสากรรจ์กับการลงทัณฑ์จากรุ่นพี่ที่แสนจะเจ็บช้ำก็ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงตอบแทนความดีงามและ
นี่ เหมือน
ตอบแทนอย่างสาสม
นี่เหมือนมีปมครับ
วันนี้ขายอะไรบ้างชมรมของเรา
วันนี้ชมรมของเรานะครับขายข้าวหมกสามสีนะครับข้าวหมกสามสีของเราเป็นข้าวหมกที่ดีที่สุดตั้งแต่เปิดนิทรรศการการค้าขายในไคโรมา
นี
ดัง่นั้นอยากจะขอฝากประชาสัมพันธ์ให้น้องๆไม่ว่าจะเป็นรุ่นก่อนหน้าหรือรุ่นรับหลังที่ว่าจะมาดูวิดีโอนี้ต่อไปให้มาซื้อข้าวหมก ถ้าจะซื้อข้าวหมกสามสีต้องซื้อที่ไคโรสิบเก้าเอ่อชมรมคลองสิบเก้าเท่านั้นนะครับซื้อร้านอื่นเนี่ยไม่ได้นะฮะมีสารกันบูดร้านเราเนี่ยทำแบบ
นี่ครับ
นิ่งสุดๆแล้ว
เราไม่เก็บค่าโฆษณาครับเนี่ย ครับผม
เก็บค่าโฆษณาก็ไม่มีตังค์จะให้
โอเค
มั่นใจมากเลยนะคะที่ว่าจะเอ่อน้องๆจะติดใจขมกของชมรมของเรา
มั่นใจมากครับมั่นใจมากครับไม่เคยมั่นใจอะไรเท่ากับนี้มาก่อนแม้กระดาษที่ว่าสตีฟ จ็อบส์เนี่ยมั่นใจกับผลงานของเขาแต่ผมยืนยันได้เลยว่าผมเนี่ยมั่นใจกับข้าวหมกสามสีของคลองสิบเก้ายิ่งกว่า
นี่ครับผมแซ่บมาก
ข้าวหมก ข้าวหมกไก่ขออะไร
สามคำครับ
สามคำ
โอเคครับข้าวหมกไก่
ทำไมตอบ ไม่อยากรู้สามคำน้อยจัง
Three syllable.
โอเคค่ะ
ครับผม เอ่อหลังจากนี้นะครับเดี๋ยวเรามีอะไรเอ่อกระซิบกระซาบหรือว่าเอ่อไปดูนะครับเอ่อข้าวหมกนะครับที่เขาโฆษณาเมื่อกี้ว่าจริงหรือเปล่าครับข้าวข้าวหมกสามสีครับเราลองมาแอบชมกันดูครับ ย่องมาครับย่องมาครับท่านผู้ชมครับย่องมาครับ ตอนนี้นะครับรู้สึกว่าเหลือไปแค่สองกล่องนะครับสองกล่องโอ้ยมีอีกครับมีอีกครับนี่ครับ เออเป็นยังไงบ้างครับพ่อค้าครับขายดีนะครับ ขายดีครับ มากนะครับ
ดูถามคนตักครับ
ต่างคนตักนะครับต่างคนตัก ครับครับผม เขินๆนะครับเป็นไงบ้างครับวันนี้ครับผม เออครับรู้สึกว่าพ่อค้าจะแน่นอกนะครับนะครับพ่อค้าแน่นอกมากรู้สึกยังไงบ้างครับวันนี้ครับ
ก็ขายดีครับทำกินเลย
ครับครับผมมั่นมากนะครับโอเคครับครับผมโอเคครับรู้สึกว่าขายขายดีจริงๆครับ ครับ กระปุกเนี่ยเออบางรู้สึกว่าหิวน้ำยังเลยอ่ะใช่
ขายน้ำอะไรร้านต่อไปเรามาดูดีกว่าว่าเขาขายอะไรบ้าง
เออ
ขายน้ำไปดู
โอเคครับ เจ้าของร้านครับผมเออร้านร้านนี้ใคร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 เจ้าของร้านครับ
อ่า
บังใช่ไหมครับ
อ๋อได้
นี่บังครับผม
เรามีสัมภาษณ์ด้วย
เอ้ยครับผม เออชื่ออะไรครับ
อ่าชื่อบาชีรครับ บาชีรอับดุลลอฮ์ครับ
วันนี้ขายอะไรบ้าง
อ่าวันนี้พาอ่าขายชาร้อน แล้วก็ อ่ากาแฟร้อน แล้วก็มียันซุนด้วย แล้วก็ชนิดแบบอ่าร้อนๆนั่นแหละ
นี่ครับผม แล้วเอ่อถ้าว่า เออช่วงอากาศหน้าหนาวแบบนี้ครับเออแนะนำให้กินอะไรครับผม
ก็ถ้าช่วงอากาศหนาวๆนะครับ ก็แนะนำให้กิน อ่า กาแฟกาแฟร้อน ถ้าจะเพื่อสุขภาพก็ต้องกินยันซุน
นี่
อ่ายันซุน และก็หรือว่าชาเขียว มันจะเป็นผลดีต่อสุขภาพมากนะครับ ราคาก็โอเค
อ่า
นี่เห็นด้วยไหมคะที่มีการจัดงานน้องใหม่ขึ้นมา
ก็อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้ก็งานเห็นด้วยครับ เป็นงานที่ดีมากทำให้อ่าสมาชิกคนไทยที่เรียนไคโรได้มารวม อย่างน้อยสักปีนึงก็หนึ่งครั้งโอเค
โอเคงั้นขอสามคำให้กับงานวันนี้
ครับขอสามคำครับ
ฮะ
สามคำ
สามคำครับ
สามคำนะครับ
สามคำสามคำ
หมายความ
ที่กับคุณ
อ๋อสามคำคือ ก็
ชอบกิน
<laughs> เป็นคำคมด้วยยังไง
เป็นคำคมก็ได้เออสามสามคำแบบขอสั้นๆครับ
อ่า
สามพยางค์
สั้นๆ <laughs> กินอร่อยมา มาสนุกแล้วก็ร่วมพี่น้องครับ
โอเคงั้นต่อไปของเราคืออะไรคะไปนะ
อืมน่าจะเป็นข้าวมันนะครับผมครับ
จากชมรมอะไร
จนครับผมไปดูกันดีกว่าครับ
เจ้าของเจ้าของร้านค่ะเจ้าของร้าน
เอ่อร้านนี้เอ่อคนเอ่อเจ้าของร้านครับผมพ่อค้าแซ่บครับ
เจ้าของร้านอยู่ไหนเชิญตรงนี้หน่อย
เชิญด้านหน้าเลยครับ อ่ะครับผมเอ่อชื่ออะไรครับน้อง
ชื่อประสิทธิ์เป็นอ้วนครับถ้าตามบัตรประชาชนถ้าชื่อเล่นก็อารัช
อ่าตรงนี้ขายอะไรบ้างคะ
วันนี้ชมรมตทบ
ตบ
ขายข้าวมันไก่ครับ
มั่นใจแค่ไหนว่าจะติดใจน้องๆที่นี่
ก็ปีที่แล้วเนี่ยหมดก่อนเพื่อนครับรู้สึกว่าปีนี้ก็อินชาอัลลอฮ์หมดก่อนเพื่อน
นี่มันมากครับ
เห็นด้วยไหมคะที่มีการจัดงานน้องใหม่ขึ้นมา
ก็ดีครับจะได้สานสัมพันธ์แล้วก็ สานสัมพันธ์ระหว่างรุ่นพี่รุ่นน้อง
พ่อค้าดูเหมือนเกรงๆนะครับหลับหลับบ้างยังครับเนี่ย
นอนดึกครับเมื่อคืน
นอนดึกอยู่แล้ว
ปกตินอนไม่ดึกนอนวิชาเสร็จก็นอนเลยครับ
นี่
แต่ไม่หลับครับนอนอย่างเดียว
โอเคงั้นขอสามคำในงานวันนี้ดีกว่า ขอสามคำให้กับงานวันนี้